ประการที่สามดีกว่า รับพระคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ รับพระคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ มัทธิวบทที่สิบข้อสามสอง สามสามบอกว่า เพราะฉะนั้นทุกคนที่รับเราต่อหน้ามนุษย์เราจะรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ แต่ผู้ใดไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็ไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย พี่น้องชัดเจนไหม ใครบ้างที่ยังไม่เคยบอกชาวบ้านชาวช่องคนใกล้ชิด ฉันมาเชื่อพระเยซูฉันเป็นคริสเตียนแล้วกลัวเขารู้ ทำไมถึงกลัวเขารู้ล่ะ มีใครบ้างสารภาพกับพระเจ้านะดิฉันไม่ขอให้ยกมือหรอก คือไม่ยอมรับไม่ยอมบอก กลัวเขาไม่รัก กลัวเขารังเกียจกลัวเขาไม่คบ กลัวเขาไม่เลี้ยง <laughs> บางทีเป็นอย่างนั้นสามีภรรยาเอาภรรยาแอบมาเชื่อไม่กล้าบอกสามี หรือสามีเชื่อก่อนส่วนมากจะผู้หญิงเชื่อก่อนผู้ชายอะนะแต่ใครจะเชื่อหลังเชื่อก่อนคุณทันทีที่เชื่อพระเยซูแล้วคุณควรจะต้องบอกไหมถามจริง บอกไหมคะน้องอิงเออต้องบอกเพราะมันจะเก็บไม่อยู่ถ้าเชื่อจริงนะแต่ถ้าเชื่อเล่นๆไม่จริง ถ้าเอาไม่ยังไม่เอาจริงนะอุ้ยไม่เอา เดี๋ยวกลัวตอนนี้ฉันจะรับเชื่อ ก่อนรับเชื่ออุ้ยเดี๋ยวชาวบ้านก็จะรังเกียจเราเดี๋ยวเขาจะไม่คบเราเอ้าเวลาเราทุกข์ไม่เห็นมีใครมาทุกข์กับเราตอนนั้นตัดสินใจเลย พระเยซูลูกจะตามพระองค์พูดแค่นี้เองบนรถเมล์ สายสี่สิบสองยังไม่จำไม่ลืมหรอกตอบไปยังไงเล่ากี่รอบก็เหมือนเดิม นั่นแหละพอกลับถึงบ้านจะฟอร์มหน่อยจะเก๊กเก๊กไม่ยามสมัยภาษาเก่าจะไม่บอกน้องสาวว่าจะมามาเชื่อแล้ว แต่ความที่พระเจ้าให้ พลังหัวใจหัวใจ สมัยนี้เขาเรียกใจฟูแต่ตอนนั้นก็ หัวใจพองโต บอกกั้นไม่อยู่เฮ้ยเราเป็นคริสเตียนแล้วนะมั่นใจมากเลย แต่ถ้าเราอ้อมแอม อย่าบอกใครเลย เดี๋ยวเผื่อเชื่อไปเชื่อมาเดี๋ยวเลิกเชื่อดีกว่าหรือเลิกเชื่อทีหลังจะได้ไม่อายเขา กลับใจซะถ้าคุณไม่รับพระองค์ต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ด้วย เป็นไงล่ะ ชัดไหม นะ ขอบคุณพระเจ้าบางคนรับเชื่อมาโบสถ์แล้วแต่ไม่บอกใครว่ารับเชื่อเป็นคริสเตียนแล้ว กลัวเขาอะไรวะกลัวเขาไม่นับญาติ ขอ ขอให้พี่น้องคิดดูนะคะ มัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบหกบอกว่าอย่าคิดว่าเรามามาเพื่อจะนำสันติสุขสันติภาพมาสู่โลก เราไม่ได้นำสันติภาพมาให้ แต่เรานำดาบมาเรามาเพื่อจะให้ลูกชายหมางใจกับบิดาของตน ลูกสาวหมางใจกับมารดาลูกสะใภ้หมางใจกับแม่ผัวและผู้ที่อยู่บ้านอยู่ร่วมบ้านเดียวกันก็จะเป็นศัตรูต่อกัน พี่น้องดูสิ กลายเป็นศัตรู แต่เดี๋ยวศัตรูจะกลายเป็นคนรอดน้อง น้องครอบครัวนี้เข้ามาเชื่อสองคนใช่ไหมตอนแรกน้องตาลก่อน ตอนน้องตาลเชื่อคุณอัศจรรย์ยังไม่เชื่อ อ่าก็จะจึ๊จึ๊จึ๊เธอ พอคุณอัศจรรย์มาเชื่อตอนนี้แม่ยาย พ่อตา ลำดับต่อไป เพราะว่าวิญญาณมันต่างกันไงทำไมคนหนึ่งเชื่อคนหนึ่งไม่เชื่อมันถึงเข้ากันไม่ได้เพราะวิญญาณข้างในเนี่ย คนละสี พี่น้องเชื่อไหมว่าพอทันทีที่เราเชื่อจริงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสีขาวบริสุทธิ์เข้าไปข้างในไอ้วิญญาณบาปที่อาศัยเรามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตั้งแต่เกิดน่ะ มันก็หลุดออกไปวิญญาณสีดำ พระเจ้าเข้ามาแทนที่ นะคะคนพอคนหนึ่งเชื่อคนหนึ่งไม่เชื่อก็จะไฟกันอยู่เรื่อย ศัตรูฝ่ายวิญญาณเพราะคนที่รับเชื่อและรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไว้แล้ววิญญาณเก่าๆที่เคยอาศัยอยู่เมื่อก่อนก็จะต้องออกไป และตัวตนของเราชีวิตฝ่ายเนื้อหนังที่เคยทำผิดทำบาปมาสารพัด น้อยมาก น้อยมาก ไม่ใช่น้อยมากนะ น้อยหรือมากตามแต่วิถีชีวิตของคนนั้นก็ต้องต้องอะไรคะต้องเลิก ไม่ใช่ยังเหมือนเดิม เอ้ยเป็นคริสเตียนแล้วฉันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนไหม เหมือนได้ไหมคะอาจารย์ปุ๊ ต้องไม่ได้ถ้าเชื่อจริงต้องเลิกแต่ถ้าเชื่อไม่ค่อยจริงนะไม่เลิก ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่เคยผิดนะดิฉันเคยเป็นคนดูหมอ เล่นไม่ใช่เล่นไพ่นะเอาไพ่อะ ตอนเป็นสาวไม่มีอะไรหรอกชอบดูเนื้อคู่เกิดยัง <laughs> เขาก็ประคอดเขาชื่อเป็นเพื่อนคุณแม่เขาชื่อประคอด เขาก็ชอบดูแล้วพอวันหยุดแล้วก็เดินไปหาเขาในบ้านสวนดูไปดูมาประคอดสอนหน่อยสิ ทำไงเขาก็สอนว่าเรียงพระอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอดิฉัน เชื่อ ดิฉันตัดสัมพันธ์ คือไม่ไม่คิดว่าวิชานี้มันใช่หรอก แต่ตอนนั้นน่ะสามารถดูดูเนี่ยได้ตังค์ด้วยนะคะ เพื่อนๆอ่ะอ่ะแต่ตอนนั้นเออเดี๋ยวไปทำบุญนี่นี่เป็นเป็นเรื่องจริงที่ต้องสารภาพและสารภาพมาแล้วและไม่ได้ทำอีก ก็คือ เราเนี่ยต้องมีอะไรติดตัวมาแต่เราต้องกลับใจแต่ฉันจะเป็นของฉัน ตั้งเอออ๋อเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว นี่คือคำแก้ตัวไม่ใช่คำแก้ไข มนุษย์เราชอบแก้ไขไหมหรือชอบแก้ตัว ถูกต้อง ชอบแก้ตัวไม่ชอบแก้ไข ดูพระคัมภีร์ต่อไปค่ะ สามเจ็ดสามแปดนะคะ เอ้าขอพี่น้องอ่านบ้างหนึ่งสองสาม
ใครที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่มีค่าควรกับเรา และใครที่รักบุตรชายหญิงยิ่งกว่าเรา คนนั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา และใครที่ไม่รักกางเขนของตนและตามเราไป คนนั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา
เสียงอ่อยๆยังไงไม่รู้ <laughs> เสียงอ่อยไม่ค่อยชัดเจนเนาะไม่เป็นไรเนี่ยบางทีตอนใหม่ๆทำไมเขาไม่ให้รักล่ะ ใครรักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเรา แปลว่าอะไรอ่ะ คิดไม่ออกใครจะตอบ ฮะ จริงๆแล้วถ้าต้องเลือก ถึงเวลาที่ต้องเลือกมีมีหลายคนนะคะพอมาเชื่อพระเยซู แล้วพ่อแม่บอกว่าไงถ้าเธอเชื่อพระเยซู get get อะไร ออกจากบ้านนี้ไปได้เลย เออเขาใช้ภาษาอังกฤษนะออกไปเลย get out ไปเลย เสร็จแล้วคนนั้นโอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่ออกไม่ออกขอเลิกเชื่อดีกว่าไม่ใช่ คนนั้นออกมาแล้วมาเป็นพยานเนี่ยผมถูกพ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน เพราะผมเชื่อพระเยซูไปค่ายเจอกันที่ค่ายจำไม่ได้ละนานมากเนี่ยบางคนยอม ที่จะให้ พ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน ฉันตัดออกจากกองมรดกเออนี่ที่จะมีในละครนะถ้าเธอเลิกเชื่อฉันไม่ให้มรดก โอ้โหไม่ได้เงินเป็นใหญ่ ใช่ไหมน้องเร เอเมน
ยากเนี่ยคนก็หลายคนก็จะหลงเกาะ
เออนั่นแหละบางทีคนเรารักพระเจ้าเงินตรามากกว่ารักพระเจ้าจริงๆให้เงินเป็นใหญ่ในชีวิต ถ้าเราเอาอะไรสำคัญกว่าพระเจ้านั่นแหละเราเลือกสิ่งนั้น ใช่ไหมเนียง
เอาพระเจ้าค่ะ เอาพระเจ้าก่อนแล้วสิ่งอื่นมาทีหลัง
เอเมนให้พระเจ้ามาก่อน
เอาพระเจ้ามา
ทุกสิ่งไม่ใช่โอ้โหเห็นเงิน เก็บเงินได้สามหมื่น ทำไงดีเอาไปคืนเจ้าของไหม แหมกำลังขาดอยู่พอดี
สามหมื่นต้องให้ตำรวจ
<laughs>
เราไม่เอาแล้ว
เออดีแล้วกลับใจบางทีเราโอ้โหพระเจ้าคงรู้ว่าเรากำลังขาดเงินเลยเก็บเท่าเนี้ย <laughs> ก็มีผู้หญิงก็ทำกระเป๋าตกไงดูคลิปแล้ว อะไรไลน์แมนไม่ได้ว่าไลน์แมนคนนี้นะ <laughs> ผู้ชายผ่านมาเขาบอกไปขอดูกล้องเนี่ยเก็บไป เสร็จแล้วเขาเขาเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรื่องกฎหมายเขาบอกถ้าคุณเก็บเงินได้คุณเอาไปคืนเขาแล้วเขาจะให้พรคุณได้ แล้วเรียกร้องก็ได้นะเขามีสิทธิ์ในกฎหมายเขาเขียนไว้แล้วนี่แหละค่ะ ถ้าเราเห็นอะไรสำคัญกว่าพระเจ้าทำผิด ก็ว่าว่าตัวเองทำถูกมันจำเป็นน่ะมีมีทนายคนหนึ่งเขาบอกว่าเอ๊ะ คุณจะเอาคำอ้างว่าฉันจนฉันจึงขโมยมาอ้างไม่ได้ ในโลกนี้คนจนเยอะแยะแต่ไม่ขโมยคน ใช่ไหมคะมันอยู่ที่จิตอยู่ที่วิญญาณของคุณว่าคุณยังสีดำหรือสีขาว บางคนไม่เชื่อพระเจ้าเป็นคนดีก็มีไม่ใช่ว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าจะไม่บางคนเชื่อพระเจ้าแล้วอ้าวทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ดูต่อมัทธิวบทที่สิบข้อสามสิบเก้า ผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอดจะกลับเสียชีวิต แต่ผู้ที่เสียชีวิตของตนเพราะเห็นแก่เรา ก็จะได้ชีวิตรอดเอเมนไหมอยากรอดหรือไม่อยากรอด ดังนั้นถ้าอยากรอดก็อย่าอย่ากลัวเสียชีวิตแม้ใครจะขู่ฆ่า ฆ่าได้แต่กาย แต่ฆ่าวิญญาณเราไม่ได้ขอบคุณพระเจ้า คราวนี้มาถึงหัวข้อประการที่สี่ บำเหน็จรางวัล